สวัสดีค่ะ กันดาพาลุยพากินนะคะ คลิปนี้ก็จะพาทำงานอีกแล้วนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ จะพามาดึงยางกางเกงนะคะ อันดับแรกนะคะ ก่อนอื่นเนาะ อันนี้คือเราประกอบตัวไว้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะดึงยางเราก็ต้องมาทำการวัดยางก่อน วัดยังไงก็คือการจับตะเข็บนะคะ หน้าหลังชนกันเสร็จแล้วพับครึ่งเนาะ พับกางเกงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำยางมาวัดค่ะ วัดให้ได้เลยครึ่งหนึ่งของกางเกงออกมาประมาณนิ้วครึ่งนะคะ หนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ หรือว่าจะสองนิ้วก็ได้นะ แล้วแต่นะคะ ประมาณนี้นะคะ วัดจากขอบซ้ายไปขวาเนาะ เออ ไม่ใช่ค่ะ วัดจากกึ่งกลางนะคะ ออกไปหาขอบเอวนะคะ ให้เลยจากตะเข็บที่เราเย็บไว้ประมาณครึ่งนิ้ว เอ้ย ไม่ใช่ นิ้วครึ่งหรือสองนิ้วนะคะ โอ้ย พูดผิดพูดถูกขอโทษโปรดอภัยนะจ๊ะ ต่อไปเราก็จะทำการมาต่อยางค่ะ อุ๊ย อุ๊ย มองเห็นไหมเห็นไหม
มันนายตรงไหนกัน อีเอออีหาย
นี่นะคะ เราก็จะเย็บต่อยางนะคะ
นี่กันนะ
เย็บไปธรรมดาเลยค่ะ เอาทับ เอายางซ้อนกันแล้วก็ต่อธรรมดานะจ๊ะ ก็สำหรับมือใหม่นะคะ คนที่เขาทำเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ มาให้กำลังใจก็ยังดีนะคะ ทำเหมือนกันไหมเอ่ยทุกคน นี่จ้ะ
จะได้ดีเนาะ
ต่อยางแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาแบ่งนะคะ เราก็จะทำการแบ่งยางค่ะ พับครึ่ง เสร็จแล้วก็เอาตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้ แตะไปตรงรอยต่อ เห็นไหมทุกคน มันจะได้สี่ สี่มุมนะคะ ก็คือเป็นรอยที่เราช็อกขีดไว้สามมุม เสร็จแล้วอีกมุมหนึ่งก็คือรอยต่อนั่นเองนะคะ เมื่อกี้ลืมแบ่งกางเกงให้ดูนะคะ เราต้องแบ่งกางเกงให้เป็นแบ่งสี่เหมือนกันนะคะ แบ่งให้ได้สี่มุมเหมือนกันเนาะ ถ้าเป็นกางเกงที่แบบว่าเป็นสี่ชิ้นนะคะ แล้วก็เย็บวางไปตามตะเข็บเลยนะคะ ตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้ที่ยางเนาะ แต่อันนี้เป็นกางเกงกีฬานะ มันจะเป็นผ้าสองชิ้นนะคะ เราก็เลยต้องทำการทำเครื่องหมายคลิปไว้ค่ะ โดยการพับครึ่งเอาตะเข็บชนกัน แล้วก็เราก็จะขีบไว้ตรงที่มุมนะคะ แบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม พับครึ่งจับตะเข็บตรงกลางชนกันนะคะ
ปีนออกมากะ
ต่อไปเราก็จะมา
กลับอันนี้มาเสออกมา
ขึ้นจากโพ้งแล้วนะคะ จากโพ้งของเราก็เป็นแบบธรรมดานะ ไม่มีตัวช่วยอะไร
เป็นลอก เลื่อนปีนเป็นหลัง
เราก็จะจับยางตรงตะเข็บที่เราต่อยางนะคะ
ความ
ให้ตรงกับตะเข็บหลังนะ แล้วก็ทำการโพ้งค่ะ
อ๋อมันตรงกับล็อก
เคล็ดลับก็คือเราจะต้อง
กันวางของล็อกของเรา
จับตรงที่เราเห็นไหม ทำเครื่องหมายไว้สองอันเลย ทั้งตัวกางเกงด้วยแล้วก็ตัวยาง จับให้ตรงกันนะคะ เครื่องหมายที่เราทำไว้ นี่ค่ะ จับไว้อย่างนี้เลยนะ ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยากเลยนะ โพ้งไปเลยจ้า โพ้งติดก่อน แล้วก็เราก็จะเย็บง่ายนะคะ เนี่ยเราวางเครื่องหมายที่เราขลิบที่กางเกง แล้วก็เครื่องหมายที่เราทำไว้ที่ตัวยางนะคะ เขาจะตรงกันพอดีเนาะ พยายามจับให้ตรงกันพอดี แล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้ตึง แล้วก็โพ้งไปเลย แค่นี้เองค่ะ ง่ายไหม ติดแล้วนะคะโพ้งยางติดกางเกงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยมันจะต้องแบบโคตรโคตรมันนั่นมันโคตรโคตรมึงมาปั๊บอันนี้ให้มันแน่นแหละที่มึงมาโพ่งสาบนะ
อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะ
ได้โพ่งยางของ
นี่นะคะก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะทุกคน โพ้งติดไว้แล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะทำการไปเย็บนะคะ เราเราจะใช้จักรลานะคะ จะใช้จักรลาดึงยางค่ะทุกคน จักรลาก็จักรลาธรรมดานี่แหละค่ะ ไม่มีตัวช่วยอะไรเหมือนเดิม ใช้แรงดึงนะคะ นี่ค่ะจักรลาที่เราจะใช้ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ ใครที่ยังทำไม่เป็นหรือว่ายังไม่เคยทำลองทำดูนะคะ
เนี่ยครับจะได้
นี่ค่ะ เราก็จะพับนะคะ เริ่มจากที่ตะเข็บหลังเหมือนเดิมนะคะ คว่ำลงนะคะ รอบนี้เรากลับกางเกงออกนะคะ แล้วก็คว่ำยางลงข้างล่าง แล้วก็ทำการลานะคะ เราก็กะระยะให้ดีนะคะ เราจะเย็บสองรอบเนาะ รอบแรกก็เย็บด้านบนก่อน ก็วางไปให้พอดีกับตีนผีเลยนะคะ
ใช่ใช่ตรงนี้นะ มันมีตึง
จับให้ตึงแล้วก็ดึง
มันได้เป็น
ระวังนะคะ ตรงขอบเอวเนาะ ต้องอย่าให้กางเกงมันพองขึ้นไปนะคะ เราต้องจับให้มันตึงๆนะ
อืม
ก็มือใหม่เหมือนกันค่ะ กันดาก็มือใหม่เหมือนกันเนาะ กำลังหัดทำเหมือนกัน แต่ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะแชร์นะคะ เพราะว่าตัวเองกว่าจะทำได้ก็นานเหมือนกันนะ ก็พยายามหาวิธีทำนะคะ พอทำได้ก็แบบว่าอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ดูเนาะ อยากจะแชร์ให้มือใหม่นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ทำเป็นนะคะ เป็นช่างฝีมือเก่าๆแล้ว จะให้คำแนะนำอะไรก็ยินดีนะคะ ยินดีรับฟังค่ะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ ได้แล้วนะคะ หนึ่งรอบ เราลาไปหนึ่งรอบมันก็จะได้เท่ากับสองเส้นใช่ไหมทุกคน แล้วก็ ลาครั้งที่สองนะคะ ก็ดึงเส้นล่างเลยค่ะ เราจะเหลือตรงช่องตรงกลางไว้พอประมาณนะคะ พอที่เราจะ สอดสายเข้าไปได้นะคะ เพราะว่ากางเกงตัวนี้ต้องมีสายด้วยเนาะ นี่ค่ะ ก็อาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะคะ มือใหม่ แต่ก็มาแชร์วิธีการทำนะคะ ว่าทำแบบนี้ง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่จ้า เสร็จแล้วนะจ้า
แดงจึงพุงเอาไปซักเลย
ก็ จะมีคดๆบ้างนะคะ เพราะว่ามือใหม่เนาะ มือใหม่หัดทำ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ใครที่กำลังอยากจะลองหัดทำนะคะ เคล็ดลับก็คือการแบ่งยางค่ะ วัดยาง การวัดยาง แล้วก็การแบ่งยางนะคะ แบ่งยาง แบ่งสีค่ะทุกคน แล้วก็แบ่งกางเกง แล้วก็ตอนที่เราเย็บยางใส่กางเกง เราก็จะจับตรงเครื่องหมายนะคะ นี่ค่ะทุกคน เราจะตัดให้ดูนะคะ ตัดได้ให้ดูนะ ตัดข้างล่างนะทุกคน เสร็จแล้วมันจะหลุดออกมาเลยค่ะ เส้นบนไม่ต้องได้ตัดเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ karnda ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะ